สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับ ตลาดนัดโคกระบือแนวชุมชนไทยบ้านนะครับบ้านห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านเช้าวันศุกร์ที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ประมาณนี้พี่น้องตลาดนี้มีแค่นี้แหละครับ นายฮ้อยทั้งหมดก็เป็นนายฮ้อยรถกระบะแบบนี้นะฮะนี่ นี่นายฮ้อยท่านนี้เดินทางมาจากอำเภอท่างผา ผู้ซื้อผู้ขายก็เป็นเอ่อ พ่อค้าแม่ขายเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ก็ดีครับเป็นพื้นฐานของตลาดใหญ่นะครับตลาดใหญ่สุดของเมืองน่านก็จะอยู่ที่วันอาทิตย์ ตลาดหนองเต่านะครับแล้วก็วันอังคารที่ตลาดป่าหัดส่วนพี่ต้อมก็นำเสนออยู่สองตลาด ก็วันอังคารกับวันศุกร์ที่ อำเภอปัวแห่งนี้นะครับ ราคาดูดีขึ้นมากพี่น้องสองสัปดาห์มานี้ราคาดูมี เอ่อน่าชื่นใจมากนะครับเกษตรกรก็ดูมีกำลังใจขึ้นนะครับก็ ขอให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวงการวัววงการเกษตรกรนะฮะ เอ่อเราจะได้ มีกำลังใจที่จะเลี้ยงวัวกันนะครับพี่น้องเกษตรกรแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวสำหรับภาคเหนือตอนบนแล้วนะครับ โรคระบาดมันก็มักจะมาช่วงนี้นะครับโรคระบาดมักจะมาช่วงนี้นะฮะ โดยเฉพาะโรคนั่นแหละฮะน้ำลายฟูมปากแล้วก็โรคกีบด้วยนะครับอ่า <laughs> ก็ต้องระมัดระวังเอาละตามพี่ต้อมไปดู ตลาดห้วยท่างวันนี้กันครับ บรรยากาศของตลาดนัดโคกระบือเล็กๆแนวชาวบ้านชาวบ้านนะครับริมถนนสายน่านทุ่งช้างนี่พี่ห้อยตู่ครับเจ้าถิ่นแถวนี้ <laughs> เพราะว่าฟาร์มวัวพี่เขาอยู่แถวนี้พี่ แบบนี้ราคาจะขายเท่าไหร่ครับคู่แม่ลูกแบบนี้
เอาหมื่นสองห้าร้อยครับ
หมื่นสองพันห้าร้อยเอาขอบคุณมากพี่หมื่นสองพันห้าร้อยลูกตัวผู้นะทุกท่านนะแม่เป็นเล่ แม่เป็นเล่ ลูกเป็นเล่ไทยซะงั้นนี่แต่ว่าราคาแบบนี้เนาะ หมื่นสองพันห้าร้อยได้ลูกตัวผู้ เอาละครับพี่น้องด้านหลังของพี่ต้อมนี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างในเช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตลาดนัดโคกระบือแนวไทยบ้านผมคาดว่าวันนี้น่าจะคึกคักเพราะว่า เป็นช่วง สองสัปดาห์สุดท้ายก่อนงาน ออกพรรษานะซึ่งเป็น เอา ดึงไม่ไปซะแล้วหมื่นสองพันห้าร้อยวันนี้พี่ต้อมคนเห็นน่านเริ่มรายการที่วัวของพี่ห้อยตู่คู่นี้นะครับ ลูกตัวผู้นะครับสิบสองห้าร้อยแม่เขาประมาณเมตรยี่ห้าครับ นี่พี่วอน บ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผานะ ที่ กำลังชักกระเยอะอยู่นี่นะครับอ้าวที่กำลังเอาลงนี่เป็นลูกผสมเล่ด้วย นี่
เราลงให้ซื้อไง
นี่ คู่นี้ คู่หนุ่มน้อยแม่สาวน้อย อ่า เอาเอาทุกท่านช่วยเอาใจช่วยพี่เขาอยู่ตลาดนี้ดูกัน โอ้ยมันเอายังไงเนี่ยพี่เขาผูกตรงนี้เลยคู่นี้ อ่ามัน นั่นนิดนึงอะ ตัวเท่าไหร่พี่แบบนี้ สี่พันห้าร้อยบาทตัวละสี่พันห้าร้อยบาทเป็นลูกผสมเล่นะครับ เป็นเล่มั่นเนาะเป็นเล่มั่นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ข้างในนี่ก็งัวพี่เขานะ แม่เท่าไหร่อย่างนั้น
แปดพันห้าตัวเล็กก็สี่พันห้า
แบบแบบนี้ก็สี่พันห้าทุกท่าน แม่ช่วงนี้พ่อค้าคงจะจัดวัวแบบนี้มาแล้วครับเพราะว่า เข้ากับจังหวะเนาะสี่พันห้าแบบนี้ครับสูงประมาณ พวกที่สี่พันห้านี่สูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ แม่ไทยๆแบบนี้แปดพันห้าร้อยบาท ตัวนี้ได้เมตรยี่สิบห้าเลยล่ะนี่เอา แปดพันห้าสี่พันห้าเดี๋ยวผมผมชอบสองตัวนี้ตัวที่เอาลงรถเนี่ยดู เป็นลูกผสมเล่มั่นงามดีด้วย เนี่ยผู้ตัวแม่ตัวนะครับตัวละสี่พันห้าร้อยบาทเอาลองโทรหาพี่บอลเจ้าของวัว ท่านอยู่บ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผานะครับ พี่บุญธรรมบ้านห้วยพ่านอำเภอเชียงกลางแต่ว่าทางเข้าต้องเข้าทางอำเภอทุ่งช้าง อุ้ย แม่ธรรมดาธรรมดาแบบนี้ แต่เห็นลูกแพมๆแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าลูกตัวเมียแล้วบาเจอุ้ยลูกตัวผู้แต่ก็สวยครับลูกเป็นลูกผสม แม่เขาเป็นแม่ไทยเนาะสูงประมาณเมตรยี่ห้าเลี้ยงลูกผอมหน่อยแต่ลูกเนี่ยแจ่มครับ อ่าเนี่ย คือ พี่บุญธรรมคอกวัวพี่บุญธรรมอยู่ตรง ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์นั่นเนาะอยู่ตรงอนุสาวรีย์อำเภอทุ่งช้างนั่นนะราคาพี่
ติดกับไอรีสอร์ทตายาย
พี่ราคาอะไรนะ หมื่นสามพันบาทครับ หมื่นสามพันบาทนี่แบบนี้ลูกตัวผู้อย่างแจ่ม อ๋อตกใจทั้งนั้น ลองโทรหาพี่บุญธรรมตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับคู่แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกเนี่ยอย่างแจ่มครับโอ้ยแม่แม่ แม่พื้นๆแต่ลูกเนี่ยหมื่นสามพันบาทครับ มาดูวัวโอ้หลากหลายมากครับวัวเซตนี้นะ ผู้หนุ่ม ผู้หนุ่มไซส์ขุนแบบนี้นะครับตัวสองหมื่นสาม ตัวสองหมื่นสาม เมตรสามสิบได้นะตัวนี้นะสองหมื่นสามตัวที่สองนี่ไซส์เดียวกันแต่ แต่จะได้ได้หนาตัวเนี้ย ตัวใหญ่เนี่ยนะครับอุ้ยเกินเนาะเมตรสามห้าได้สองหมื่นสี่ตัวเนี้ย สองหมื่นสี่ แล้วบั้นท้ายดินระเบิดสองแม่เล่นี่นะครับเป็นคู่แม่ลูกนะครับเป็นคู่แม่ลูกสองคู่ คราวนี้ เอ่อพี่เขาจะเอาสี่ตัวสองคู่แม่ลูกนะครับเนี่ยเจ้าน้ำตาลเนี่ยนะครับเห็นแต่บั้นท้ายนี่นะเห็นแต่บั้นท้ายลูกมันคือตัวนี้ นะครับ คือสองคู่สองคู่แม่ลูก ลูกตัวผู้ตัวลูกตัวเมียตัวพี่เขาจะเอาสี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองวัวพี่ห้อยตู่นี่พี่พี่ห้อยตู่อยู่นี่โอ้วัวงามมากเซตนี้นะผมโคตรชอบบั้นท้ายเลยอ่ะ เอาเอาทุกท่านตัวคู่ละสองหมื่นหนึ่งอ่ะสองคู่สี่หมื่นสองแบบแบบนี้พี่เขาขายไปแล้วไม่ถึงสองหมื่นคู่เนี้ย เถาเถาบดบดเนี่ยเขียงซื้อไป ราคาแค่หมื่นเก้าเองครับแบบนี้นะ อือหือ ซื้อได้ไหมตัวเก้าพันห้าซื้อได้เนาะสบายๆแบบนี้โครงมันใหญ่แต่ว่าผอมหน่อย เขียงเขาก็ซื้ออ่ะ เรียบร้อย คู่เล่เนี่ยเสียดายอยากจะให้ทุกท่านเห็นงามจริงครับของงามเลยนะแต่แบบนี้ก็งัวพี่เขานะครับคู่แม่ลูก คู่แม่ลูกแม่ก็เป็นไทยใหญ่ลูกเป็นลูกผสมตัวเมียนั่นน่ะลูกน้อยนั่นนะครับหมื่นสี่แบบนี้ หมื่นสี่พันบาท งัว งัวพี่ห้อยตู่เยอะมากครับที่คอกนะอยู่ใกล้ๆตลาดห้วยท่างนี่แหละครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ท่านใดสนใจอยากจะ ดูคู่แม่ลูก สายเล่สายไทยแบบนี้ก็ไปหาพี่เขาได้นะครับ อ่าเอาทุกท่าน ทั้งวัวไซขุนสองตัวทั้งคู่แม่ลูกหลายคู่ลองโทรหาพี่เขาดูนะครับ ควายจากอีสานนะครับนี่ติดแท็กมาทุกตัวนะ ควายพี่กลบ้านชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ก็มาหลายตัว พี่กลท่านก็ขายดีทุกนัดนะครับหลักๆนี่อยู่ขายท่านจะขายอยู่ที่วันพฤหัสบดีที่กาดน้ำพุอำเภอเวียงสาวันศุกร์ที่นี่แล้วก็วันอังคารที่ กาดป่าหัดนะครับสามตลาด แบบนี้ตัวละหมื่นสองผู้หนุ่มสูงประมาณตัวละเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบนะครับนี่ ทรงผอมอยู่นะเซตนี้นะครับทรงผอมอยู่ ก็ช่วงนี้ควายอีสานมันขยับนะครับขยับเห็นๆเลยนี่ดูฮะ แบบนี้เปิดหมื่นสองนี่พี่กลท่านนี้ละ ตัวนี้ก็หมื่นสองเหมือนกัน พี่กล วันนี้ไปไหม ไปกาดบัญชาติพรุ่งนี้เจอกันเนาะ พรุ่งนี้เจอพี่กลที่กาดบัญชาตินะครับหมื่นสองหมื่นสอง เจ้าดำดอนนี่ก็หมื่นสองนะครับนี่ เจ้าดำดอนแบบนี้ก็หมื่นสองตัวนี้เกินเมตรยี่สิบครับผู้หนุ่ม อืมอ่า เอาท่านใดหาควายไซส์ ไซส์เงินหมื่น มีหลายตัวนะทุกท่านนะบางตัวก็ย้อนแสงผม เอ่อไม่ได้ถ่ายดูนะผูกกินหญ้าอยู่ก็มี ตัวนี้แพงกว่าเพื่อนหน่อยหมื่นสามเป็นแม่สาวนะครับคอกควายของพี่โกนเนี่ยอยู่ตรงสี่แยกบ้านวังทองอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ แนวไทยๆเยอะเลยครับวันนี้คู่แม่ลูกแนวไทยๆแบบนี้นะครับนี่คู่ของทางพี่สมเด็จบ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผา หมื่นสามพันห้าร้อยบาทอ่าหมื่นสามพันห้าร้อยบาทลูกตัวเมียนะครับ ราคามันก็ตึงขึ้นมาจริงๆอะเนาะ ไม่ใช่ตึงคนใดคนหนึ่งมันขึ้นมาหมดเลย <laughs> ก็เป็นปกติครับพ่อค้าก็ตั้งราคาวัวตามสภาวะตลาดด้วยนะครับ แม่เขาเมตรยี่ห้าลูกตัวเมียนะครับอ่าเนี่ยแนวไทยใหญ่ไทยกลาง ตั้งราคาเปิดไว้หมื่นสามพันห้าร้อยบาทอ่า เนี่ยนะเอาท่านใดหาวัวจริงๆพี่สมเด็จท่านมานี่ตัวนี้ด้วยนะอยู่บนรถเนี่ย คู่หมื่นสอง คู่หมื่นสองตัวหกพันหนุ่มน้อยแบบนี้นะ หนุ่มน้อยตัวสาวน้อยตัวเนี่ยอันนี้ไม่เอาลงจากรถพี่เขาบอกมันยังไม่เป็นเชือกก็ ท่านใดหาวัวช่วงเทศกาลนี้ลองโทรหาพี่สมเด็จนะครับท่านอยู่บ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผาครับ ไซส์นี้ขายดีแน่ครับ ช่วงก่อนเข้าพรรษานี่ก็ อันนี้มีผู้มาซื้อแล้วก็ผู้ขายเอาไปส่งด้วย แบบนี้จะซื้อกันสักกี่พันขายสักกี่พันล่ะเนี่ย เดี๋ยวจะลองถาม จะลองถามพี่ผู้ขายดู พี่แทนกี่พันแบบนี้
ขายเขาหกพันน่ะ
หกพันครับ หกพันบาทอ้าวราคามันขยับครับที่ทุกท่านนะ ถ้าเป็นช่วงสักสองอาทิตย์ก่อนก็คงจะสักห้าพันนะแบบนี้ตอนนี้ขึ้นมาหกพันแล้ว ได้ขายกันช่วงเช้านี้ก็ยอดเยี่ยมครับ นี่ป๋าเป่งมั่นฝ่ายมูลอำเภอท่างผามาสี่ตัวนี้โอ้โหจัดวัวมา ผมก็ชอบนำเสนอซะด้วยสิคันนี้ <laughs> ผมก็ชอบหนุ่มไทยนะ เออ นี่ผมว่ามันแบบบ้านๆดีอ่ะ อ่า แปดพัน ตัวตัวตัวแรกนี่นะครับแปดพันบาทสูงก็เมตรสิบห้าเซน ตัวที่สองเจ็ดพัน อันนี้ก็ประมาณเมตรสิบเซน หนึ่งสองนะครับแปดพันเจ็ดพันส่วนคู่นี้หมื่นพัน หมื่นพันเป็นวัวลูกผสมนะครับคู่นี้นะ สูงประมาณสักเมตรสิบเซนเหมือนกัน แบบนี้สิน่าสนใจตัวห้าพันห้า เนี่ยราคา ให้ต่ออีกอะ แม่สาวนะครับแม่สาวนะราคาวัว ถ้าเป็นไซส์เล็กแบบนี้ตัวเมียก็จะถูกกว่านะครับถูกกว่าตัวผู้นะครับนู่น สองตัวนั้นแปดพันเจ็ดพันแบบนี้ตัวห้าพันห้าคู่หมื่นพัน แม่อันนี้ผมว่า มันเป็นติดลูกผสมมาหน่อยๆอันนี้น่าเลี้ยงนะผมว่านะ ออกไทยใหญ่ ออกลูกผสมนิดๆหน่อยๆผมว่าอยากให้ซื้อไปเลี้ยงจริงแบบนี้แม่สาวสองตัวนี้นะครับหมื่นพัน ลองโทรหาพี่เป่งท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ นี่งัวของทางน้องอึ่งนี่น้องอึ่งเสื้อดำนี่นะหนุ่มไทยสองตัวอายุดีด้วย ก็ผอมหน่อยสูงประมาณสัก เมตรสิบห้า เดี๋ยวจะถามเสียอึ่งก็ อายุดีเลย <laughs> เข้าคู่กันดีด้วยนะ เข้าคู่กันดีด้วย อ่า เอาเดี๋ยวให้น้องเขา ให้น้องเขาผูกก่อนนะครับใจเย็นๆ ใจเย็นครับ ราคาคู่ละ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทตัวละแปดพันกว่าบาททุกท่าน อืม แม่ตัวซ้ายมือนี่สีนวลงาม เป็นแนวไทยที่สีนวลงามส่วน ขวามือฟูๆหน่อยก็เมตรสิบห้าเมตรยี่สิบได้ลองโทรหาน้องจ่าเอบ้านสร้อยพร้าวอำเภอเชียงกลางนะครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทราคาเปิดนะครับ อ่าลูกค้าก็เข้าดูนะครับเขียงใหญ่บ้านปงลุงปันนะครับเสื้อสีลายดอกเนี่ยนะ เอ่ แต่ในคอกนี้เป็นวัวของทางพ่อคำบ้านดอนตาลอำเภอท่างผานะครับ มาสามตัวหนึ่งคู่แม่ลูกนี้ท่านเปิดหมื่นแปด ลูกตัวเมีย แม่เขาเป็นเบมเป็นวัวเฟรมใหญ่ครับ เป็นวัวเฟรมใหญ่ลองเทียบกับรั้วดูทุกท่านเมตรสามสิบห้าขึ้น ตัวนี้นะเมตรสี่สิบด้วยนะ ใหญ่ยาวแต่ว่าก็ผอมอยู่เนาะเลี้ยงลูก หมื่นแปดแบบนี้ ส่วนเล่ตัวเนี้ย เล่ตัวนี้ เอ่อ หมื่นสาม หมื่นสามนะครับแต่ทรงป่องๆนะครับตัวนี้นะเจ้าของบอกว่า ท้องเจ็ดเดือนแต่อันนี้นี่ต้องมาดูกันเองนะครับ อืม เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีหมอนะในจังหวัดน่านตลาดบัวมันเล็กมันไม่มีเหมือนตลาดใหญ่ที่มีหมอช่วยล้วงให้นะ ถ้าเป็นตลาดน้องเต่าก็มีหมอบีครับท่านช่วยล้วงตรวจให้ ตัวนี้ก็เกินเมตรสามสิบห้าครับเมตรสี่สิบเลยละทุกท่านหมื่นสาม เป็นเล่มั่นเล่มั่น อ่า ตัวนี้เป็น เป็นบล็อกสำหรับไปสายเล่ได้นะผมว่าเนาะหมื่นสาม แม่ลูกหมื่นแปดอ่ะพ่อคำ บ้านดอนตาลอำเภอท่างผาครับ ช่วง เอ่อช่วงนี้ทางเอ่อนายฮ้อยก็เตรียมวัวรับเทศกาลกันเต็มที่เตรียมวัวเตรียมควายนะครับสองตัวนี้เป็นควายของทางฮ้อยเชียนบ้านป่าลาน อ่า ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นแม่นางมีลูกมาแล้วเนี่ยนี่ วงเขาน่ารักน่ารักราคาหมื่นห้าแบบนี้ ราคาที่เจ้าของท่านเปิดหมื่นห้าวงเขามัน น่าจะเป็นลูกเซี่ยว วัวแขกไกลๆเนาะวงเขาแบบนี้ <laughs> อ่าสูงโอ้ตัวนี้น่าจะเมตรยี่ห้าขึ้นนะครับนี่หมื่นห้าพันบาท ส่วนตัวนั้นเป็นผู้หนุ่ม หมื่นแปดพันบาทตัวนี้ก็เมตรยี่ห้าขึ้นเหมือนกัน อ่า เอาท่านได้หาควายในช่วงเทศกาลเตรียมตัวตอนนี้คงจะต้องหาไว้แล้วล่ะครับช่วงนี้นะ สองอาทิตย์นี้ต้องหาไว้แล้วนะครับหมื่นแปดหมื่นห้าราคาให้ต่อ ห้อยเชียนมีทั้งวัวทั้งควายอยู่ที่คอกนะครับบ้านป่าลาน เอ่อไม่มีเวลามาตลาดก็ลองโทรหาท่านก่อนแล้วก็ไปดูที่คอกได้ในช่วงบ่ายหรือว่าวันที่ไม่มีตลาดนะครับ เซตนี้ผมเซตนี้สามตัวนี้ผมเคยถ่ายที่ กาดป่าหัดของพี่งัด พี่งัด ขายเลย
แต่ละ สิบแปด
พี่เขาขายแล้วครับตัวเลขเท่าไหร่ตัวเลขตัวเดียวเหลืออยู่เท่าไหร่
เหลือตัวน่านห้องหมื่น
โอ้โหทุกท่านราคายังจับได้นะ ราคาวัวพี่งัดนี่จับได้สบายๆเลยอะ คู่น้ำตาลนี่ขายแล้วกำลังรอลูกค้ามาเอารถมาเทียบขึ้นนะครับขายหมื่นแปด คู่เนี้ย ไม่แน่ใจเป็นคู่แม่ลูกด้วยซ้ำหรือเปล่านะแต่ว่า
แม่สาวทั้งสองเลย
โอ้โหตัวนี้เป็นเป็นแม่สาวทั้งคู่นะครับยังไม่ผ่านการมีลูกนะตัวนี้เมตรสามสิบห้าเลยตัวหลังนี่ก็เกินเมตรสามสิบ ขายไปราคาหมื่นแปดเนี่ยโอ้โหผมว่าเป็นไม้สุดท้ายที่จะจับราคานี้ได้แล้วล่ะเนี่ยดูให้เป็นวัวลูกผสมสองตัว เนี่ยนะ ตัวน้ำตาลสองตัวนี้ขายแล้วรอลูกค้ารถมาเทียบนะครับส่วนตัวเล่นี่ก็จับได้นะครับราคาหมื่นเดียวราคาเปิดอยู่ เนี่ย ตัวนี้ก็เมตรสามสิบห้าเหมือนกันตัวเล่นะครับโอ้โห เอา อือหือ ยังพอจับได้ยังพอจับได้อยู่ที่ เอ่อกาดห้วยท่างกาดป่าหัดนี่นะครับสำหรับแม่โคงแบบนี้ เนี่ยตกไปตัว เก้าพัน เองอ่ะเนี่ยตัวนั้นก็คงจะเปิดหมื่นก็คงจะจบกันนั่นแหละฮะแบบเดียวกันเนี่ยนะ นี่พี่งัดยังมีพวกหนุ่มไทยๆพวกนี้เพียบเลยเดี๋ยวผมจะถามตัวที่เป็นไฮไลท์นี่ก่อนตัวดำเท่าไหร่ตัวดำไง
ตัวดำกับตัวนั้นเก้าพันห้า
เก้าพันห้า นี่ตัวละ เก้าพันห้า นะครับ อายุดีๆไซส์เทศกาลเนี่ยสูงประมาณเมตรเมตรสิบเมตรสิบห้าเนี่ย ตัวนี้ประมาณเมตรหนึ่งราคาเดียวกัน เก้าพันห้าร้อย บาท สองตัวนี้ตัวเท่าไหร่พี่เงี้ย
สามตัวนั้นตัวเก้าพัน
แบบนี้ตัว เก้าพัน ทุกท่านแม่ตัวนี้ยังกระยัดนุ่นมาเนี่ยนี่ดูสิตัว เก้าพัน วัวไซส์เทศกาลขยับขึ้นมานิดหน่อย ขยับขึ้นมานิดหน่อยแต่ยังจับได้อยู่ตัว เก้าพัน เก้าพัน ตัวดำ เก้าพันห้าร้อย ตัวนู้นก็ เก้าพัน เจ้าหน้าขาวนั่นนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ เก้าพันห้าร้อย บาทเอา พี่งัดเจ้าของวัวท่านอยู่บ้านแหนตำบลผาตออำเภอท่างผานะครับ พ่อผัดกับงัวของท่านสี่ตัวนี้ คู่ใหญ่ท่านบอกราคาผมแล้วคือคู่นี้นะครับคู่หนุ่มวัวลูกผสมบามันสองตัว หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทคู่เล็กเท่าไหร่คู่เล็ก คู่เล็กหมื่นห้า วัวไซเลี้ยง วัวไซเลี้ยงสายเลี้ยงทั้งสอง ทั้งสองคู่เลย นะครับ เพราะว่าผอมอยู่วัวกำลังโต หมื่นเก้าพันห้าร้อย ส่วนคู่เล็กหมายถึงคู่นี้เมตร เมตรอ่ะตีว่าเมตรหน่อยๆ ตัวนี้กับตัวหลังนู่นนะครับตัวหลังนั่นหล่อ นั่นนะตัวนั้นนะ อ่าหมื่นห้าคู่เนี้ย คู่นี้หมื่นห้าส่วนคู่ใหญ่นี้หมื่นเก้าพันห้าเนี่ยได้เมตรยี่สิบตัวหลังได้เมตรยี่สิบห้าด้วย อ่า เจ้าของวัวนะครับพ่อผัดนี้ท่านอยู่บ้าน ดอนมูลอำเภอท่างผาจังหวัดน่านนะครับ